เป็นไง ว้าได้เวลา say goodbye กับ iPhone 16 Pro Max แล้วนะคะยังจะบอกว่าปีหนึ่งผ่านไปรวดเร็วมากๆ ตอนนี้เปลี่ยนใจเข้ามาหาน้อง iPhone 17 Series กันเลยดีกว่า ด้านหน้าสีนี้นะคะ มีครบทุกโมเดลเลยนะคะสำหรับรุ่น Pro Model เนี่ยมีครบทุกสีด้วยค่ะ ตื่นเต้นมากๆกับการเปิดตัวรอบนี้ เพราะหลายคนบอกว่าโฉมมันดูเปลี่ยนไปมากเลยอะจริงๆแล้วมันสวยหรือไม่สวยกันแน่อะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะก็ต้องให้เกียรติกับสีส้มนะคะ ซึ่งเป็นสีประธานในการใส่ทุกนวัตกรรมของเขาเนี่ยเข้ามาใน Pro Max เรียกว่าเป็นพี่คนโตสุดของ iPhone 17 Series เลยก็แล้วกัน ดูว่าแกะออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นส้มเดียวกันหรือเปล่า ความรู้สึกของการแกะของใหม่นี่มัน ว้า เหมือนมีแสงสว่างส่องออกมาจากกล่อง ยังไงยังไง ส้มที่ถูกใจหรือไม่ เนี่ยทุกคน มันมีความแบบเห็นแล้วมีความอึ้งๆอยู่แบบหนึ่งว่า <laughs> ทำไมหมอนน้องเขาสูงจังเลยอะคะ น้องเขาทำไมต้องมาสูงขนาดนี้นะคะอะโอเค หน้าจอเขาเคลือบมาแล้ว Ceramic Shield อะ โอเคนะคะถาดใส่ซิมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ตัวนี้จะไม่มี cellular นะ ในกล่องมีอะไรให้บ้างคะเนี่ย สายชาร์จนะคะ แล้วก็แน่นอนของเรายังไม่เป็น eSIM เพราะฉะนั้นก็ยังจะมีที่จิ้มซิมให้มานะคะ เป็นสาย ถัก แบบนี้นะคะ สีขาวนะมาสีเรียบๆนะคะสติ๊กเกอร์ก็ไม่ให้เหรอ ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแค่นี้เลยนะคะ ส้ม2สี มาดูสีขาวค่ะ ซึ่งเรียกว่าสีตัวนี้คือตัว Silver นะคะ ตัวนี้1 TB นะคะ นี่นะคะ ในรุ่น Pro Max ค่ะ พาม สวย คือถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนชอบสีสดๆ ก็ไปสีนี้เลยค่ะ อันนี้คือ safe สุดซีว่าใส่กับเคสสีไหนก็คือรอด จริงๆ ครั้งแรกที่ซีจับอะซีมีความรู้สึกว่า จากรูปมันดูไม่ค่อยสวยอะ ของจริงมันดูโอเค พอ finishing มาภาพรวมใช้ได้ค่ะ ไม่ได้แบบตกใจอะไร ตกใจอันที่หนึ่งคือตอนแรกนึกว่า ฮะ อันนี้ power bank แกะออกได้เหรอ <laughs> ทำไมมันถึงแบบมาวัสดุแบบเนี้ย มันก็จะดูพรีเมียมน้อยลง แต่ไม่เป็นไร เราก็ค่อนข้างจะชินตากับความแบบไทเทเนียมที่มันมีความด้านๆ แต่ว่าตัวนี้เนื่องจากมันเป็นอลูมิเนียมนะคะ หน้าจอ สวยงามนะคะ ขอบโค้งถัดไปนะคะ iPhone 17 รุ่น Pro ตัวนี้นะคะ เป็นสี Deep Blue ค่ะ จริงๆ เป็นสีที่เชื่อว่าผู้ชายน่าจะเลือกมากที่สุด เพราะว่ารอบนี้เนี่ยจะไม่มีสีที่เป็นสีแพนโทนที่ออกแบบโอ้โหดำแบบ midnight ไปเลยนะคะ แต่ว่าออกมาในสีเหลือบๆแบบน้ำเงินเหลือบม่วงๆนิดนึงค่ะ ไปดูกันนะคะ จัดค่ะ พร้อม เป็นไง สีนี้เป็นไง ก็ดูสวยๆผู้ดีผู้ดีนะคะ ความด้านๆมันเนี่ยมันแบบ มันต้องไม่ด้านสิ มันต้องแบบเงาๆบ้างนิดหน่อย มันจะได้ดูมีอะไรดู มันดูจมนะเวลาพอสีมืดๆอะ ปุ่มเปิ่มอะไรก็ดูจมไปนิดนึง สายมินิมอลคุณมีเพียงแค่ 2 ตัวเลือกเท่านั้นนะคะ ก็คือสี Silver หรือว่าสี Deep Blue ค่ะ แต่ว่าสายที่เป็น Maximalist ค่ะ ใช้ให้รู้ว่าฉันมีเครื่องใหม่แล้วนะ ไปที่สีส้มได้เลย แต่พูดตรงๆค่ะ ถึงคุณจะเลือก 2 สีนี้ที่เป็นสีแบบ safe zone ของคุณนะคะ ยังไงก็รู้ค่ะว่าเป็น iPhone 17 รุ่น Pro เพราะว่าไม่รู้ก็แย่แล้ว <laughs> และสำหรับน้องเล็กในรุ่นนี้ก็คือ iPhone 17 นะคะ ซีเลือกสีนี้มาค่ะ Sage ค่ะ เขาไม่เรียก Green เขาเรียก Sage เหตุผลเป็นเพราะว่าอะไรเหรอคะ เพราะว่าเขียวเหนียวซับค่ะ พาว ทุกคน ฉันอยากจะบอกว่าตรงนี้มันน่ารักมากเลยแหละ เขียวตรงนี้มันมีความเขียวแบบ ตุ่นนิดนึงอะ แล้วพอตัดกับตรงนี้แล้วมันมีความน่ารักอะเผอิญคนชอบแบบว่าแผ่นโทนสีออกแบบเขียวๆสบายตานะคะ ชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเห็นว่าตัวโลโก้ Apple ก็จะเป็นสีเขียวที่มีความใกล้เคียงกับตัวขอบเลนตรงนี้ด้วยนะคะ ตาโตใช่เห็นไหม นะคะ มีตาด้านข้างสีตัวเครื่องนะคะ Camera Button Camera Control นะคะ ด้านบนช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะคะ ไปเลยนะ 4 ตัวแล้วนะคะ มาสู่ รุ่นสุดท้ายที่เราจะแกะกันในวันนี้นั่นก็คือ iPhone Air สำหรับซีแล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นพี่คนกลางที่พ่อแม่ดูรักสุดเลยนะคะ เพราะว่าได้ความสวยคือเกิดมาก็คือสวยเลยผอมเพรียวเรียวบางนะคะ โปรดสังเกตนะคะว่า ในความสูงของกล่อง เนื่องจากเป็น Air ค่ะ ดังนั้นเนี่ยจึงบางกว่ากล่องทั่วๆไปด้วยเห็นไหมคะ เห็นพี่เขาไหมคะ ประมาณนี้นะ ของน้องแอร์เขามานี่เลยนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมนะ เติมค่ะ เอ้าทำไมเขาแหงนหน้ามาหาเราล่ะ นี่ทุกคน เป็นไง จะหูก็หูออกมาดังๆ <laughs> ไม่เล่นพูดเลยว่ามันสวยจริงๆ เนี่ยเห็นขอบปะเห็นขอบปะ เห็นแสงที่เปล่งประกายออกมาจากขอบปะมัน bling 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 อะซีเลือกที่เป็นสีขาวค่ะ เพราะว่าจริงๆตัวถังด้านหลังนะคะ ของรุ่นที่เป็นแบบสีทอง สีออกฟ้าๆนะคะ มองไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็น Pantone ทองหรือฟ้าหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ไปมองรู้อีกทีคือตรงขอบเขาจะเป็นแบบ ฟ้าก็ฟ้าหน่อยอะไรเงี้ยทองก็ทองหน่อย แต่ว่า สีขาวตรงขอบมันมีความเป็นแบบเงินๆอ่ะ มันเลยดูแบบสวยมากนะคะ แล้วก็ บางมากด้วยค่ะ เรียกว่าเราแบบไม่คุ้นชินกับน้ำหนักนี้ของ iPhone เลยค่ะ ถ้าเอา iPhone รุ่นเก่ารุ่นใดก็ได้มาเทียบกับรุ่นนี้มันจะคือ iPhone 6 ค่ะทุกคน ต้องปลุกสตีฟ จ็อบส์ขึ้นมาดูด้วยกันนะคะ คือทุกคนมันก็เคยบางมาก่อนนะ แต่ในยุคที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราเคยอยู่กับกล้องตัวเดียวมาตลอด จำยุคที่เราเสียดสีแบบการมี 3 กล้องแบบนี้ได้ปะว่าเฮ้ยกล้องมันจะเยอะจนเป็นตุ่มอยู่ข้างหลังเนี่ยจนจะเต็มฝาหลังเลยไหม แต่พอมันกลับมากล้องเดียวใหม่ คุณพูดกับมันว่าอะไร เหลือกล้องเดียวเอง ไม่มาแค่เนี้ย มันก็เลยเป็นแบบว่าความ sarcasm ของวงการเทคโนโลยีนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าในวันนี้ที่เขาใส่มาก็ 48 ล้านพิกเซลนะคะ เป็นไงคะ บางสะไหมคะ สะใจไหมคะ ให้ดูนะคะ ความแม่รักไม่เท่ากันเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ Apple ลูกนี้ใหญ่กว่าค่ะ ไม่ใช่ <laughs> ก็คือวัสดุทุกคน พรีเมียมไม่พรีเมียมหันข้างก็รู้เลยเห็นปะ นี่ แต่คุณขา iPhone Air จะมีแต่รุ่น eSIM เท่านั้นนะคะ ไม่มีรุ่นที่สามารถใส่ซิมได้ ดังนั้นไม่ต้องตกอกตกใจทำไมไม่มีถาดซิมอะไรอย่างนี้นะคะ eSIM ล้วน เพราะว่าเขาต้องผอมขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยทำตัวให้ชิน ถ้าเกิดคิดว่าจะใช้ตัวรุ่นนี้ก็คือตัดขาดพฤติกรรม comfort zone ของตัวเองไปเลย โอเคนะ ก็จะเห็นความบางที่ มันต่างกันชัดมากเลยอะเนาะ อันนี้2แผ่นเท่ากับนี้แผ่นเดียวได้เลยไหม ทีนี้เอาน้องคนเล็ก หน้าตาดูไม่ไปด้วยกันเลย <laughs> นี่คือ iPhone รุ่นที่ดูแล้วไม่ไปด้วยกันมากที่สุดเลยนะคะ ในรุ่นโมเดลที่ถูกเปิดตัวพร้อมกันสำหรับปี 2025 และแน่นอนค่ะ ปีนี้เขาพยายามจะเจาะ target ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยของทั้ง 3 รุ่นด้วยนะคะ หลังจากที่คนบอกว่าเคสของตัว Fine Woven เนี่ยมันหย่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวโดนความร้อนเอยหรือโดนความชื้นเอยนะคะ ก็ดูแล้วไม่ทนทานนะคะ เขาก็เลยกลับมาใหม่นะคะ ในรุ่น iPhone 17 Pro เนี่ยก็คือเป็น Tech Woven Case ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าแบบเฮ้ยมันทนมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยที่ไปดูของจริงมาแล้วคือสวยมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็คือ iPhone 17 Pro Max Tech Woven Case ค่ะ เอาเลยนะ นี่ มีความเป็น fabric ค่ะ เป็นผ้าค่ะ เกาปุ่มได้นะคะ ไม่มีปัญหา อ่ะ มาเราลองสวมน้องเลย ปึ๊บดูดีนะ ไปได้ไปได้ไปกันได้อยู่นะคะ Lerts ค่ะไหนมาดูตัว Tech Woven Case ตัวนี้จะเป็นสี Purple นะคะ ปึ้ง ไซส์ Pro มันกำลังเหมาะมือจริงๆอะเนาะ ปึ้งค่ะ เป็นยังไงคะ มืดมากอะเราแกะตัว iPhone 17 Pro Max ที่เป็น Clear Case นะคะ แน่นอนชื่อมันก็คือ Clear Case ก็คือเคสใสค่ะ ไม่มีกระดาษอยู่ข้างในนะคะ มันเคลียร์ตรงไหนคะเพ่คือมันทำไมอะทำไมล่ะคะ น้องทำผิดอะไรทำไมน้องต้องโดนบัง งงไม่หยุดอะไม่เข้าใจค่ะ อยากดูสีส้มโอเคแบบทำไมเป็นเงี้ย clear case เขาไม่ clear โปร่งใสทั้งตัวนะคะ เป็น clear ขาว clear กับสีขาวโผล่มาด้วย แล้วมันก็จะบังแบบจะเอ๋สีส้มมาครึ่งหนึ่งนะคะ จะหลอกเราอีกไหม เดี๋ยวเปิด iPhone Air มาแล้ว clear case แบบมีครึ่งหนึ่งโกรธเลยนะ แกะเลยดีกว่า ไม่อยากเซอร์ไพรส์ เห็นเคสนี้แล้ว อุ้ย เป็นคุณ อันนี้ก็ไม่เคลียร์ <laughs> เดี๋ยวค่ะ Apple มาเคลียร์กันนิดนึง อ้าว ใส่ลงไปก็ดูใสอยู่ อ้าว โอเค วิรอดรอดรอด โอเค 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 เคลียร์เคสเขาได้ ไม่ติด ที่เหลือคือ bumper นี่นะคะ ตัว bumper ตัวนี้นะคะ จะมีขาไอสีตรงกันกับตัวสีเครื่องเลย แต่ว่าสีเลือกตัวสี bumper ให้ออกแบบว่า light gray นิดนึงนะคะ บางจนไม่รู้ว่ามีสินค้าอยู่ เอาความสวยของขอบวัสดุเครื่องไปข้างใน bumper ก็เสียดายอยู่นะ แป๊บนะ เดี๋ยวเสียชื่อตั้งใจใส่ bumper case ก่อน เออ นี่ค่ะ น่ารักอะจะเห็นว่ามีการเจาะรูตรงขอบมุมข้างๆนะคะ เพื่อให้เราใส่ cross body strap จ้า ดูกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากนะคะสำหรับตัว cross body นะคะ ตัวนี้เป็นสี light blue นะคะ มาแล้ว โอ้โหอู้มาอย่างดิบดีนะคะ มีการสอนวิธีใช้ด้วยค่ะ ว้าว ดูวัสดุ เธอ ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กด้วย ดูดิ ติดกันแบบกริบเลยอะอ๋อ ตัวนี้คือตัวเกลียวค่ะ นี่นะคะ ลอดสายก่อนนะคะ จิ้มเข้า ปึ้ง อ่ะ มาแล้วค่ะ น้องติ่งสองอัน ก็เสียบนี้เข้าไปแล้วติดกระดุมให้น้อง Feel แต่งตัวตุ๊กตาแหละ เป็นไง ไม่ง่ายแหละ แต่ว่ามันก็จะไม่เลื่อน นี่นะคะ โอเคค่ะ จะสังเกตว่าเคสเกือบทุกเคสเลยนะคะ มักจะใส่สายได้แต่ก็ไม่ใช่ทุกเคสที่ใส่ได้นะคะ อย่างอันนี้ clear case ของน้องแอร์เนี่ยสามารถใส่ได้เห็นไหมมีรูจุ้มจิ้มอยู่นี่นะคะ ตัวนี้ใส่ได้ที่เป็น bumper นะคะ ไม่ได้ติดอะไรนะคะ clear case ที่เราจะต้องไปเคลียร์กันกับ Apple นิดนึงว่ามีสีขาวมาให้ทำไม ตัวนี้ก็ไม่มีค่ะที่ใส่แบบว่า cross body นะคะ Tech Woven ให้มา Tech Woven เสียบได้นะคะสำหรับตัวใส่ cross body สำหรับตัวนี้เราก็สามารถแปะ MagSafe Wallet ได้เต็มที่เลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ unbox ที่เราเอามายั่วๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกดรับชมรีวิวของทุกๆรุ่นที่ซีทำการแกะณบัด now ได้เลยค่ะ ซีรู้นะคะว่า Ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะ กดเลยนะ